สิบพระเหรียญเกจิดังจังหวัดนคนปรปฐม1เหรียญหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงพ่อทาโสนุตโรโวภเนียงแตกจะสร้างประมาณปีพุทธศักราช2450-2458 2. เหรียนเจ้าสัวหลวงปู่บุญขนทโชตวัดกลางบางแก้วจะสร้างประมาณปีพุทธศักราช2475 สามเหรียนรุ่นแรกหลวงพ่อแช่มอินทโชโตวัดตาก้องพิมพ์หูเดียวจะสร้างในปีพุทธศักราช2484สี่เหรียญหล่อหน้าเสือรุ่นแรกหลวงพ่อน้อยอินทโสวัดธรรมศาลาจะสร้างในปีพุทธศักราช2497-2498ห้าเหรียนรุ่นแรกหลวงพ่อห่วงสุรรณโนวัดท่าไหนาจะสร้างในปีพุทธศักราช2499 6. เเรียนรุ่นแรกหลวงพ่อเงินจันทสุวรรณวัดดอนใหญ่หอมจัดสร้างในปีพุทธศักราช2493 7เหรียนรุ่นแรกหลวงพ่อน้อยคันธโชตวัดศรีสทองจัดสร้างในปีพุทธศักราช2505 8. ปหรียนพญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้หลวงปู่หลิวปนกวัดไร่แตงทองจัดสร้างในปีพุทธศักราช2536 9เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเตะคงทองวัดสังงามจัดสร้างในปีพุทธศักราช2486สิเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เพิ่มปุญญวัสนวัดกลางบางแก้วจัดสร้างในปีพุทธศักราช2504